สวัสดีครับ ชาตรีนาโน ครัวหนัวในครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาทำผัดกะเพราไก่วุ้นเส้นครับ เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับส่วนผสมต่างๆอยู่ด้านล่างครับ ผมก็จะเทน้ำมันลงไปครับ จากนั้นนะครับ ก็จะใส่ ในส่วนของ กระเทียมแล้วก็พริกลงไปครับ ก็ผัด นะครับ ให้พริกแล้วก็กระเทียมของเราหอมแล้วก็สุกนะครับ ถ้าไม่สุกอะครับ เดี๋ยวมันจะเหม็นหืนแล้วมันก็จะไม่อร่อยด้วย ผัดไปเรื่อยๆครับ เมื่อนะครับ <coughs> พริกนะครับ กับกระเทียมของเรา ได้ที่แล้ว เราก็จะใส่นะครับ เนื้อไก่สับ ลงไปครับ ผัดนะครับ ให้เนื้อไก่ของเราสุกนะครับ <coughs> โอ้ <coughs> มันอาจจะฉุนนิดนึงนะครับ <coughs> เนื้อนะครับ เนื้อไก่ของเรา สุกดีแล้วนะครับ เราก็มาปรุงรสกันเลยครับ ผมก็จะใส่นะครับ ผงปรุงรสลงไป จากนั้นก็ตามด้วยผงชูรสครับ ซอสหอยครับ ซอสปรุงรสครับ แล้วก็ น้ำตาลครับ ลงไป จากนั้นก็ผัดครับ แล้วก็ใส่นะครับ วุ้นเส้นลงไปครับ น่าทานมากครับ ผัดนะครับวุ้นเส้นให้สุกนะครับ ผัดนะครับจนกว่าวุ้นเส้นของเราจะสุกเลยครับ เหมือนเมนูนี้ผมเคยทำแล้วนะครับผมคิดว่า ใช่ไหม ใช่ไหม ทำไมฉันทำซ้ำล่ะ เติมน้ำลงไปนิดหน่อยนะครับ ไม่ใช่สิ อาทิตย์ที่แล้วผมทำในส่วนของผัดกะเพราปลากระป๋องใส่วุ้นเส้นนะครับ จากนั้นนะครับสุดท้าย เราก็จะใส่นะครับใบกะเพราลงไปครับ ผัดครับ ให้ใบกะเพราของเราสุกนะครับ ถ้าไม่สุกมันจะเวลามันกินนะ มันจะหืนๆหน่อย เรียบร้อยแล้วครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ผมด้วยนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ